วันนี้ยุโรปนะครับเราพูดได้เลยว่า ผู้ที่เดินจับจ่ายใช้สอยอยู่ส่วนใหญ่นะครับตามถนนสำคัญสำคัญของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่สองชาติแค่นั้นนะครับก็คืออาหรับกับจีน นักช้อปปิ้งมือหนึ่งนะครับ <laughs> ในทุกในทุกในหลายๆประเทศนะครับ ในโลกของ อิสลามเองที่เข้าไปมีบทบาทในยุโรปตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ อิตาลีเยอรมันหลายประเทศที่เราไปดูงานธนาคารนะครับเราเห็นชัดว่าเขามีความตื่นตัวครับมีความตื่นตัวที่จะดึงทุนหรือว่าหาทุนจากโลกมุสลิมเหล่านี้ มีการไปเปิดธนาคาร <coughs> ขึ้นมาในอังกฤษ นะครับในในอิตาลีในเยอรมันก็ไปทำเรื่องของไมโครไฟแนนซ์ซึ่งได้ผลดีมากนะครับ ในอิตาลีเริ่มมีการเปิด สาขาวิชาเกี่ยวกับเรื่องโลกการเงินของมุสลิมอย่างเป็นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมากนะครับในอังกฤษก็เริ่มเริ่มก่อตัวขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เรามองจากภายนอกไปและเราเห็น นะครับทุนจากโลกมุสลิมซึ่งกำลังเติบโต กลับมาดูที่บ้านเราครับ ประเทศไทยเนี่ยมีประชากรมุสลิมเนี่ยเติบโตขึ้นมากฮะในรอบหลายปี สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดมาก ถ้าย้อนกลับไปสิบปีก่อนหน้านี้เรามีประชากรมุสลิมอยู่แค่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านคนกระจายอยู่ทั่วประเทศ แต่ในปัจจุบันนี้เรามีอยู่เกือบสิบล้านคน ครับเกือบสิบล้านครับและผมเชื่อว่าในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเราจะเป็น สิบห้าถึงเกือบยี่สิบ เพราะอะไรอะฮะเพราะว่ามุสลิมห้ามคุมกำเนิด นะครับการขยายประชาชาติเป็นเรื่องสำคัญครับ นี่คือสิ่งที่เราจะเติบโตขึ้นไปในประเทศไทย อันนี้ไปมองต่อว่ามุสลิมในประเทศไทยกระจายตัวอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับเรามีมุสลิมกระจายตัวอยู่พื้นที่สำคัญสำคัญของประเทศเนี่ยสี่จุด หนึ่งก็คือห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมใช้คำว่าห้าจังหวัดนะครับเพราะผมจะรวมสตูลกับสงขลาเข้าไปด้วย ฝั่งอันดามันห้าจังหวัดอันดามัน ก็คือระนองภูเก็ตสตูลเอ่อกระบี่พังงาแล้วก็ ตรัง นี่คือห้าจังหวัดฝั่งอันดามัน แล้วก็มีห้าจังหวัด ภาคใต้ตอนบน ก็จะเป็นพวกนครพวกสุราษฎร์พัทลุงนะครับสี่ห้าจังหวัดชุมพร ครับอันนี้คือฐานที่มีมุสลิมขนาดใหญ่และมุสลิมที่มีฐานขนาดใหญ่พอๆกับห้าจังหวัด เอ่อสิบจังหวัดสิบกว่าจังหวัดภาคใต้ก็คือกรุงเทพและปริมณฑลครับ กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเรามีมุสลิมอยู่เกือบ สามสี่ ล้านคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าฐานเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไป ในในสามจังหวัดห้าจังหวัดภาคใต้เนี่ยเราจะมีอยู่ประมาณสัก สองสาม ล้านคนนะครับ แล้วก็ ประสบปัญหาอย่างที่เราทราบกันนะครับในขณะที่ ในส่วนของฝั่งอันดามันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่และเป็นเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการลงทุนสูงมากนะครับและเราก็มีเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของมุสลิมด้วย ยกตัวอย่างเช่นจังหวัดกระบี่ จังหวัดกระบี่นี่แทบจะพูดได้ว่าเรามีมุสลิมอยู่ถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเกือบทั้งหมดของจังหวัดนะครับและก็ ทำธุรกิจที่ก้าวหน้ามากนะครับ เราก็มองต่อไปว่า ในเมื่อเรามีฐานมุสลิมเนี่ยขนาดใหญ่อย่างนี้เนี่ย เราจะมีโอกาส กับโลกของ มุสลิมโลกยังไงกับทุนของมุสลิมโลกยังไง นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราคงจะมองไปไม่ต่างกันก็คือมองไปที่โลกอาหรับ อาหรับเนี่ยเป็นฐานธุรกิจขนาดใหญ่ที่เราต้องมองครับรวมทั้งแอฟริกาบางประเทศ นะฮะซึ่งก็มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่พอๆกัน เราก็มองต่อไปว่าแล้วเราจะมีโอกาสอะไรกับประเทศเหล่านี้ครับ ถ้าเราไปลงทุนเรื่องธุรกิจน้ำมันหรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่คงยาก เราไม่ทันหรอกครับเราไม่ทันประเทศอื่นเขาละ ประเทศใหญ่เขาไปไกล ผมมองว่าสิ่งที่เราจะสามารถลุกเข้าไปได้มากที่สุดนี่ในกรณีที่เราออกไปนอกบ้านนะฮะก็คือเรามองว่าธุรกิจขนาดกลางครับ อาหรับเนี่ยเติบโตมากณวันนี้ต้องการที่จะใช้เงินเพื่อแสวงหาความสุขให้กับชีวิตและครอบครัว นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่สิ่งต้องการการใช้ชีวิตพื้นฐานนะครับแต่เป็นเรื่องของ ความต้องการในเรื่องการตอบสนองทางอารมณ์ด้วย ยกตัวอย่างเช่นเขาไปซื้อสินค้าแพงๆเพื่ออะไรเพื่อมาตอบสนองอารมณ์เขา นะครับ และผมบอกได้เลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีจุดแข็งจุดหนึ่งก็คือว่าเรามีครีเอทีฟชั้นดี ซึ่งก็คือผู้ประกอบการขนาดกลางเนี่ยนะฮะ ผู้ประกอบการขนาดกลางของเราเนี่ยคือผู้ผลิตงานครีเอทีฟซึ่งจะเข้าไปสู่กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ได้ เรามีชั้นดีมากนะครับ ในในหลายๆประเทศเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน สี่ห้า ประเทศซึ่งเป็นนักครีเอทีฟและนักสร้างสรรค์มีทั้งแหล่งผลิตและก็ครีเอทีฟได้นะครับในโลกถ้าจะมีสำคัญก็จะมีอิตาลี อังกฤษฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีจีนไทย นอกนั้นธรรมดาครับ หลายประเทศในอาเซียนใช้ของของเรา งานแฟชั่นก็ดีงานครีเอทีฟอื่นๆก็ดีนะครับใช้ของประเทศไทยเยอะฮะไปดูได้ฮะรอบบ้านเราเนี่ยมาซื้อเราเกือบทั้งนั้น เราจึงเป็นฐานที่ดีมาก กลับมามองที่บ้านเราว่าและเราจะทำยังไงอะเราถึงจะจะสร้างสรรค์เหล่านี้ต่อไปได้หน่วยงานสำคัญของรัฐก็คงจะมีสสวหรือ เอส เอ็ม อี Bank หรืออะไรที่ให้การสนับสนุนกันอยู่นะครับก็ว่ากันไป ผมจะโฟกัสไปที่กลุ่มของมุสลิมกันแล้วกัน ผมจะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆส่วนที่หนึ่งก็คือในแง่ของการสร้างโอกาสรองรับ การสร้างโอกาสรองรับนี่ก็ต้องขออิงงานวิจัยของท่านอาจารย์อิสลานะครับซึ่งผมถือว่าครบถ้วนมากเป็นงานวิจัยที่ครบถ้วนครับ เอ่อผมเองก็ลงไปไปในพื้นที่ห้าจังหวัดอันดามันนี่บ่อยมากเพราะว่าอะไรอะฮะเพราะว่าผมต้องการจะไปขยาย ธุรกิจของธนาคารอิสลามเราในในห้าจังหวัดนะครับ ผมก็ได้เห็นว่าที่ดินส่วนใหญ่ในอดีตหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในมือมุสลิมอยู่ เราก็ได้พยายามไปบอกกับเขาว่า เราต้องสร้างพื้นที่เพื่อรองรับ อาหรับให้มากขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างพื้นที่เพื่อรองรับยุโรปหรืออเมริกาหรือสแกนดิเนเวียหรือเยอรมันเนี่ยสูงมากแต่เราไม่ค่อยจะได้สร้างพื้นที่รองรับอาหรับเลย ทั้งทั้งที่กลุ่มอาหรับเนี่ยหรือผู้นักนักเดินทางจากอาหรับเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้เงินดีมากนะครับ เทียบสัดส่วนกันแล้วหนึ่งต่อเจ็ด หนึ่งต่อแปด ถ้าฝรั่งใช้หนึ่งร้อยอาหรับใช้เจ็ดถึงแปดร้อย ต่อหนึ่งคน อัตรานี้เนี่ยนะครับเราไปสอบถามเอาง่ายๆจากซอยนานาเนี่ยแหละครับจะเห็นชัดมาก ทุกวันนี้เนี่ยจะมีครอบครัวอาหรับมาอยู่กันซอยนานาเยอะมากครับมากันบ่อย จากจำนวนที่ผมเคยได้มีข้อมูลว่าปีหนึ่งภายหลังเกิดเหตุการณ์ที่เรากระทบกระทั่งกับซาอุเนี่ยนะครับ ก็จะมีมุสลิมหายไปเยอะจากอาหรับแต่ช่วงระหว่างสิบปีที่ผ่านมาเราเห็นตัวเลขที่น่าดีใจก็คือว่าเริ่มมีตัวเลขเพิ่มมากขึ้นครับ จาก สองหมื่น เป็น ห้าหมื่น เป็น แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ในปัจจุบัน เริ่มทยอยกลับมานะครับอันนี้ยังไม่นับ charter flight ที่บินตรงไปภูเก็ตนะฮะ แม้กระทั่งราชนิกูลของอาหรับหลายประเทศเนี่ยก็แอบแอบแอบมากันบ่อย อย่างที่อาจารย์อิสราบอกครับมาดูฝนกัน ชอบครับ ชอบมากเรื่องมาดูฝนกัน กระบี่ เป็นจังหวัดฝั่งอันดามันที่ดีมากครับ มีความงามแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้ไม่แพ้เอ่อ บาหลี เป็นรองไม่มากครับ เป็นจังหวัดที่สามารถเชื่อมโยงไปสู่แหล่งท่องเที่ยวฝั่งอันดามันได้เกือบหมด และสามารถสร้างเป็นฐานและที่สำคัญกว่านั้นคือเป็นเป็นจังหวัดที่มีมุสลิมจำนวนมาก นะครับมัสยิดมีจำนวนมากสามารถ take care ได้หมด จะมีอาหรับที่ชอบแบบ ตะลึงตึงตังแบบที่อาจารย์อิสลามบอกบ้างก็มีนะครับแต่อันนั้นเขาก็ไปเขาก็ไปที่อื่นฮะเขาก็ไปภูเก็ตหรือไปอะไรได้แต่ส่วนใหญ่อยากจะไปแบบนี้ครับ อยากไปมีพื้นที่ที่สงบเงียบ ที่ให้ครอบครัวเขาได้ มีโอกาส กับบรรยากาศดีๆนะครับ พื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากเป็นที่น่าเสียใจนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเติบโตมาได้ส่วนหนึ่งในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ใช่เพราะรัฐนะฮะ แต่เป็นเพราะเอกชน ผมเคยไปกับท่านอาจารย์เอกนะครับที่ที่ที่สมุยแล้วผมชอบคำนั้นมาคำหนึ่งก็คือว่า เวลาเราอยู่ในโรงแรมของเอกชนเนี่ยเรารู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์ แต่ถ้าหลุดออกมาจากพื้นที่ของเอกชนเมื่อไหร่แล้วตรงข้ามสวรรค์เลยฮะ กลายเป็นพื้นที่ตรงข้ามกับสวรรค์เลย ที่ภูเก็ตก็ดีผมก็เคยคุยกับพวกพวกอบจอบตในพื้นที่หลายๆคนนะผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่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 ทำโครงสร้างพื้นฐานรองรับเขาดีๆหน่อย เขาเอาเงินมาให้กับเราเนี่ยปีๆไม่รู้สักเท่าไหร่ แต่จูงลูกจูงหลานเดินข้างถนนเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าเราจะเฉี่ยวเอาเมื่อไหร่ อันตรายมากผมบอกผมผมไม่มาแล้วฮะ อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นชัดมากว่าเราไม่ค่อยได้สร้างพื้นที่รองรับให้กับนักท่องเที่ยว นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเป็นตัวเลข ที่เราลงทุนน้อยมากเราเอาเงินไปใช้จ่ายกับอย่างอื่นเนี่ยเยอะมากรัฐไทยแต่ว่ารัฐไทยใช้เงินกับการท่องเที่ยวน้อยมาก ถ้าเรามองเรื่องการท่องเที่ยวนะครับกับในแง่ของ หลายๆประเทศ สิงคโปร์สร้างโรงแรมเรือขึ้นมาสองลำ ลงทุน ห้าหมื่น ล้านโดยรัฐร่วมกับเอกชน สุดท้ายนะครับเขาดึงคนเข้าประเทศปีนับล้านคนเพื่อไปดูโรงแรมเรือ อัตราค่าเช่าค่าเช่าห้องต่อคืนหมื่นถึงหมื่นกว่าบาท เต็มทุกวันครับ สองสามพัน ห้อง จองกันล่วงหน้าเป็นเดือนๆไม่ได้พักอะฮะ เวเนเชียนที่มาเก๊า เหมือนกันฮะ คนไหลเข้าไปเลยเพื่อไปพักเวเนเชียนยังกับโรงงานเลยครับผมเคยไปดู นะฮะ ฮ่องกงปัจจุบันนี้ก็ยังสร้างอีกทั้งๆที่เขามีคนเดินทางเข้าประเทศเขาจำนวนมากอยู่แล้วก็ยังสร้างอีกกำลังจะสร้างพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่อยู่กลางเมืองเขาเลยที่ฮ่องกง นะครับ ญี่ปุ่นซึ่งถือมีทุนทางวัฒนธรรมสูงอยู่แล้วก็ยังมีการสร้างสะพานสร้างหอคอยสร้างสารพัดสร้างเพื่อดึงคนให้เข้าไปไปไปเที่ยวในประเทศเขาหลายหลายประเทศเขาคิดแบบนี้นะครับแต่เราไม่ค่อยได้สร้างอะไรอะฮะ เรามีทรัพยากรธรรมชาติของเราซึ่งเราก็ใช้กันไปครับ ผมขอกลับไปที่ห้าจังหวัดก็แล้วกันครับ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ผมต้องรับผิดชอบ ห้าจังหวัดจริงๆจริงๆเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเองก็มีโอกาสเข้าไปเพื่อช่วยแก้ปัญหาหลายครั้งแต่คงไม่ใช่ในมิติของทางเรื่องความมั่นคงนะครับซึ่งเราคงไม่ไปยุ่งเรื่องความมั่นคง แต่เราไปในมิติของเรื่องเอ่อชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็การสร้างอาชีพซะมากกว่านะครับ ฐานของเราห้าจังหวัดเนี่ยเราเป็นฐานที่ดีในการที่จะสร้าง อาชีพให้เขาเนี่ย ไปสู่โลกมุสลิมได้ คนในห้าจังหวัดเนี่ยไปร่ำเรียนศึกษาในตะวันออกกลางจำนวนมากครับ เรามีเรามีเรามีคนที่มีศักยภาพในการพูดในการเจรจากับกลุ่มตะวันออกกลางเนี่ยไม่น้อยอยู่ในห้าจังหวัดแต่เราไม่ค่อยได้ใช้เขาครับ มาเลเซียกลับได้ประโยชน์มากกว่าเพราะเขาใช้ นะครับ ผมก็มองต่อไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามเข้าไปส่งเสริมอาชีพแม่บ้านนะครับโดยการทำหมวกซึ่งใส่ไปไปละหมาดเนี่ยนะฮะเขาสามารถสร้างรายได้ได้ดีมากต่อครอบครัวเขาอยู่ได้เขาอยู่ได้เลยนะครับนี่คือมิติซึ่งเราใช้เงินไม่มากไม่มากเท่ากับมิติทางความมั่นคงเลย ใช้เงินไม่ไม่ไม่เยอะเลยครับ แต่ว่าเราสามารถสร้างและดึงเขาเนี่ยให้กลับมาให้กลับมาเป็นคนของของสังคมมากขึ้นได้เช่นโดยเฉพาะกลุ่มสตรีนะครับเราก็มองต่อไปว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยในแง่ของการการค้าการลงทุนเราจะทำยังไงอ่ะ ผมผมถ้าผมมีโอกาสทำได้กันแล้วกันนะครับผมก็จะติดอาวุธไม่ใช่ติดอาวุธ ผมก็จะติด ความพร้อมดีกว่าให้กับ บุคคลเหล่านี้ครับเดินไปหาตลาดในตะวันออกกลาง ในประเทศเป้าหมายที่เราอยากจะไป เมื่อสักครู่เนี่ยท่านวิทยากรท่านหนึ่งบอกว่าอาจารย์เองไม่แน่ใจนะครับที่บอกว่าเราจะเห็นจีนอยู่ในอิหร่านใช่ไหมฮะอาจารย์ เราจะเห็น คนชาตินั้นอยู่ในประเทศนั้นประเทศนี้ผมบอกได้อย่างนึงว่าผมเคยสัมผัสกับกลุ่มเหล่านี้ก็คือในประเทศจีนก็ดีในญี่ปุ่นก็ดีในเกาหลีก็ดี เขาถือว่าผู้ที่หิ้วกระเป๋าไปทำการค้ากับนอกประเทศรัฐให้การสนับสนุนครับ เป็นเซลแมนของประเทศ ตรงนี้สำคัญมาก เราเราใช้จ่ายเงินไม่เยอะด้วยแต่ว่าต้องให้ความพร้อมเขาแล้วอย่าให้เอกชนทำครับเพราะเอกชนทำไม่ได้ เอกชนไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปเพื่อไปหาตลาดได้เพราะอะไรฮะเพราะเอกชนต้องลงทุนเพื่อผลกำไร แต่รัฐต้องลงทุนเพื่อหาโอกาส ให้กับชาติตรงนี้ครับผมสำคัญ แล้วถ้าเราใช้นักศึกษาที่อยู่เรียนอยู่ในอียิปต์ก็ดีเรียนอยู่ในซาอุก็ดีเรียนอยู่ในหลายๆประเทศก็ดีเดินทางเข้าไปแล้วหาตลาดเนี่ย ผมเชื่อว่าตลาดเปิดให้ และทัศนะของมุสลิมเองเนี่ยนะครับต่อมุสลิมเนี่ยเขาจะมีความรักกันครับเขาจะถือมุสลิมเป็นพี่น้องกัน ในโลกมุสลิมเนี่ยเมื่อคุณเดินไปบ้านใดบ้านหนึ่งเนี่ยต้องถือเป็นพี่น้องกันต้องให้การต้อนรับต้องดูแล ก็เหมือนกับญี่ปุ่นที่บอกว่าต้องจับมือดื่มเหล้าถึงจะคุยการค้าครับคล้ายๆกัน นี่คือวัฒนธรรมที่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 เราสามารถทำได้ ครับเราส่งเข้าไปได้เลย ในปากีสถานซึ่งมีอยู่เจ็ดสิบล้านในอินเดียเรามีอยู่เป็นร้อยล้านในจีนเรามีอยู่เป็นร้อยล้าน พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่การค้าเราได้หมดครับเชิญเข้ามาเที่ยวบ้านเราก็ได้ ใช่ไหมฮะผมเคยเดินทางเข้าไปใน จังหวัดนราธิวาสโดยทางเครื่องบินนะครับโดยเครื่องบินของกองทัพครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วก็ได้ไปเห็น ชายฝั่งทะเลของ จังหวัดนราธิวาสเนี่ยครับก่อนลงสนามบินเนี่ยสวยมาก ทรายขาวน้ำทะเลสวย นะครับสวยมากระยะทางหลายร้อยเป็นหลายสิบกิโลเมตร ผมก็เคยถามเจ้าที่ทหารในพื้นที่นะผมถามว่า ถ้าเรากันพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ทำได้ไหม เขาบอกว่าทำได้ครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้นะฮะ เป็นพื้นที่สามารถสร้างความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่โซนเหล่านี้ได้ ผมก็มองต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราไปชักชวนนักลงทุนจากอาหรับให้เข้ามาลงทุน แล้วก็ทำเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวให้เขาเอาไหมดีไหม เขาก็ให้ความสนใจนะครับแต่นั่นก็คือเหตุการณ์เมื่อปีกว่าได้คุยกันเมื่อปีกว่าๆก่อนการเปลี่ยนแปลง ก็มีมีความสนใจนะครับ ผมผมมองจริงๆนะครับว่าถ้าหากว่าเราสามารถดึงทุนทั้งทั้งจากอาหรับก็ดีทั้งจากมาเลเซียเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวในภาคใต้สูงมากเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุนเลยครับ สร้างเลย เป็นพาราไดซ์ขึ้นมาสักแห่งหนึ่งเป็นโซนการท่องเที่ยวสำคัญเปิดโลกให้เขาเลยนะครับแล้วค่อยๆลุกเข้าไป ในพื้นที่อื่นๆเพราะอะไรอะครับเพราะเราเราพูดกันถึงเรื่องมิติความมั่นคงอะเรามักจะพูดกันถึงทุนที่มาจากตะวันออกกลาง ประเทศมุสลิมซึ่งประเทศไหนก็ไม่รู้ให้ทุนสนับสนุนนะครับแล้วถ้าเราดึงเข้ามาร่วมลงทุนนะครับ เราดึงเข้ามาร่วมกันซะเลยมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ดูซิว่าการขับเคลื่อนในแง่ของความรุนแรงเนี่ย มันจะยังทำได้กันมากน้อยแค่ไหน ต้องดึงเข้ามามีส่วนร่วมให้มากครับอันนี้นี่คือมิติที่ผมมองในแง่ของห้าจังหวัดเพราะว่าผมมองว่า ไม่อย่างนั้นเราใช้เงินปีหนึ่งนับหมื่นล้านบาทไปในแง่ของความมั่นคงนะครับใช้มิติความมั่นคงเข้าไปแก้ปัญหาปีนับหมื่นล้านบาทสิบปีเราหมดเงินไปเป็นแสนล้านเลย เอาแสนล้านนี่แบ่งๆมาบ้างแล้วมาทำมิติทางในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ให้เขาเนี่ยผมว่าน่าจะช่วยได้นะครับ